สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับนี่เลยนะครับ Land Rover พี สามสิบแปด นะครับ เป็นสเต็ปนอนคนเดียวนะครับ สเต็ปนอนคนเดียว แล้วก็สเต็ปต้องการมีทุกอย่างของต้องครบนะครับ ของต้องครบและมีทุกอย่างฮะมีที่ชงกาแฟด้วยนะมาดูกันมาลองเลย ตู้เย็นก็มีไฟก็มีนะ แช่เครื่องดื่มได้แบบตั้งยังเหลือนะตั้งตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็นี่เลยครับอ่ากาแฟกาแฟอ่า ชวับนี่ใส่เข้าไปเลยชวับ ชุบนะ จัดไปหนึ่งบทเพลง กดยังไงวะไม่เคยกดกับเขา
นี่เต็มแก้วครึ่งแก้ว
นะประมาณนี้แล้วก็นั่นน่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่าเป็นไง คืนนี้ไม่หลับแน่นอน อ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้ ได้กินกาแฟแน่นอนนะครับอร่อยเหาะ กระเฉาะแหละนะครับนะ อร่อยเหาะแน่นอนแล้วก็เตานี่ครับเตาสองหัวเลย อ่าไฟแรงนะครับ ใช้ได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับอ่าเตาโดเมติกนะครับกระติกน้ำแข็งโดเมติกนะครับซิงค์เป็นอ่า ไอ จี ที นะครับ Camping Moon แล้วก็มีก๊อกนะครับอ่ามีก๊อกประมาณนี้แล้วก็กาแฟของเรานะครับ อืม สามารถดื่มได้เลยนะครับไม่ไม่ร้อนแบบว่า จนเกินไป ล้าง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  โอ้โหไง ชุบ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 สาดแล้วกัน นะสามารถ แรงนะครับโอ้โหแต่ไม่แนะนำให้ใช้แรงนะครับ นี่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวต้องเก็บรายละเอียดอีกยิบย่อยนิดหน่อย นะครับก็ล้างแก้วครับเก็บแก้วเก็บแก้วแช่แก้วเย็นๆสักหน่อยแล้วก็หยิบเครื่องดื่มมาดื่มดึกๆหน่อยอืม ดีจริงๆนะปิดสวิตช์เนี่ยสวิตช์สวิตช์เดี๋ยวปิดกดปิดตรงนี้ปั๊บปิดปุ๊บดับปั๊บนะ นะดับสิลูกลูกดับดับดับหน้ากล้องเออดับ นะมาตรงนี้ต่อนะตรงนี้ก็เป็นไฟ อันนี้ไฟตู้เย็นอันนี้ไฟแสงสว่างตรงนี้นะครับไฟข้าง นะครับโดยมิติเก็บได้เลยนะครับเก็บแบบนี้ได้เลย นะมาชึบฟึบแล้วก็ทำแบบกันร้อนด้วยไอ้กันไอ้นี่ด้วยกันสั่นมันจะไม่สั่นกึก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 เท่าไหร่นะครับจะมีแม่เหล็กมาช่วยยังใส่ไม่หมดอันนี้ ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จหมดนะแต่ว่ารีวิวแบบเต็มๆให้ดูก่อนนะครับขออนุญาตล้างมือนะครับเมื่อกี้แม่จับแก้วนะเลอะเลอะมือ อ่านะก็ประมาณนี้นะครับก็ยกทิ้งได้เลยนะยกทิ้งได้เลย ทิ้งได้เลย นั่นนะ นะระบบนงระบบน้ำระบบไฟเรา นะครับใช้งานอยู่ตรงนี้หมดเลยซ่อนอยู่นี่หมดเลยนะครับกระติกอยู่นี่ล็อกอย่างดีนะครับก็ไปออฟโรดกันให้เต็มที่นะครับเวลาเก็บปุ๊บนะ ก็เก็บไปได้เลยอย่างนี้เลยอ่ะแก๊ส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 ป่องฟืดนะแล้วก็บิดเก็บแก๊สปุ๊บนะเป็นตีตุ๊กแกด้วยนะแก๊สอ่ะ นะปิดตีนตุ๊กแกด้วยนะครับ อันนี้รางเราใช้แบบใหญ่เลยนะ ขึ้นไปนั่งได้นะรางบอกเลย นะแกแล้วเก็บนี่มีช่องเก็บของช่องเก็บของช่องเก็บของเฮ้ยอะเฮ้ยมันมีไฟด้วยเหรอ นะช่องเก็บของดูเนี่ยสายฟงสายไฟยังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้ดีนะครับ ประมาณนี้ช่องเก็บของเก็บของได้เยอะนะครับ เก็บของได้เยอะแล้วก็มีสวิตช์ไฟเฮ้ยอยากนั่งดื่มแบบว่าอุ้ยเลอะเลอะไม่เป็นไรเป็นแผ่นยางเป็นแผ่นยาง แม่ฝาท้ายเท่ๆสั่งได้นะครับ รู้สึกแสบตารู้สึกแสบตาต้องการบรรยากาศเบาๆก็จะเอาแค่ตรงนี้พอ นะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยว เป็นพลทหารก่อน ปิดไฟก่อน ฟับ ฟับอ่า นะก็ปิดไฟได้เฮ็ด รู้สึกว่าไฟมันสว่างไปนะครับอันนี้ก็มี ที่ชาร์จนะครับต่างๆนานานะครับ แล้วก็มีนี่ไฟ ออนนิ่งเนี่ยมีไฟข้างนอกในเลยนะเนี่ยข้างในก็มีเห็นไหม
เห็นเห็น
อ่านี่ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนี่ยังไม่ได้กลางนะครับ แล้วก็เอไปดูไฟตรงนู้นหน่อยแสบตาแสบตา warm หน่อย warm หน่อย อ๋อ ก็นะ สร้างบรรยากาศนะครับนะ สร้างบรรยากาศไม่พอมาดูนี่มาดูนี่ต่อ แหมขึ้นนอนขึ้นนอนซะหน่อยขึ้นนอนซะหน่อยโอ้โหล้างเท้าโอ้โหนี่ล้างแอร์ได้เลยเนี่ยล้างแอร์ได้เลย น้ำแรงระดับล้างแอร์ได้เลยนะครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหดูความแรงของน้ำนะครับ แรงต่อเนื่องนะไม่ได้แรงแค่ตอนแรกนะครับดู นะปั๊มดีปั๊มเทพปั๊มออโต้ด้วยนะครับสองสี่เก้าเก้าเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าปั๊มอะไรที่นี่ปั๊มสองสี่เก้าเก้านะครับปั๊มเทพอ่าอยากนอนอยากนอนอยากนั่งอ่านหนังสือ นั่งอ่านหนังสือ นั่งอ่านหนังสือ พิงหลังไข่บ้าเขาพิงกันอย่างนี้บ้า นอ โอ้ตกใจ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 ยังไม่ล็อกยังไม่ล็อก นะประมาณนี้เลยเนี่ยนะ แม่เขินกล้องเขินกล้องไปหน่อยเขินกล้องไปหน่อย
เกือบเขินเกือบเขิน
นะแล้วก็ warm ปิด warm นี่เหลือนี่นี่เหลือนี่มีแสงซ่อนแสงซ่อน แสงซ่อนพวกนี้แสงซ่อนนะ นิดหน่อยนิดหน่อยของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยมีปลั๊กสองร้อยยี่สิบนะครับนะ มีเบรกเกอร์อินเวอร์เตอร์อะไรแยกต่างหาก นะคันนี้ติดแอร์ด้วยแล้วก็อยากนอนก็นี่ลูกค้า ลูกค้าค่อนข้างสูงใหญ่นะครับสูงเกือบสองเก้าร้อยเก้าสิบกว่ามั้ง ก็คือต้องการให้เอนหลังสุดเวลา เวลาเดินทาง เขาต้องเอนหลังมาสุดได้เอนเบาะมาสุดได้ ส่วนเวลานอนความยาวต้องได้สองเมตรกว่าๆได้นะครับ ก็ประมาณนี้ โอ้ต่อมา นี่ ทำความสะอาดง่ายนะทำความสะอาดง่าย ปั๊บปุ๊บปั๊บอันนี้อันนี้ระบบไฟระบบอะไรอยู่นี้ นะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับมีชาร์จรถมีอ่าชาร์จโซลาร์เซลล์มีสารพัดเลยที่ชาร์จที่ชาร์จอยู่นี่ครับนี่ ที่ชาร์จอยู่นี่เลย ข้างล่างมองแทบไม่เห็นเลยนะครับสีแดงชาร์จบ้านสีเขียวโซลาร์เซลล์นะครับปิดไปสวยๆงามๆนะครับ ยังไม่เสร็จดียังไม่เสร็จดีเก็บรายละเอียดไปเรื่อยอยู่ ทางนี้ ก็มีน้ำเหมือนกันนะครับยังไม่ได้ใส่สายยาง ก็ว่าจะซ่อนไว้แถวๆนี้นะครับแถวๆนี้ มีระบบน้ำมีระบบเดนน้ำออกมีระบบอากาศของน้ำนะครับมีท่อสายยางเติมน้ำใช้ท่ออย่างดีหักไม่ได้นะครับท่อไม่สามารถหักได้ท่ออย่างดีรับประกันยี่สิบปีเลยท่อตัวนี้นะครับ แล้วก็แขวนเสื้อได้แปดตัวนะครับแขวนเสื้อได้ เจ็ดแปด ตัวอ่า นะครับแขวนเสื้อได้ เจ็ดแปด ตัวแขวนจริงๆนะครับเทสมาแล้วนี่ตรงนี้เหลือติดสติ๊กเกอร์สี ดำนะครับแล้วก็มีไฟข้างในห้องนี้ห้องเมื่อกี้ห้องที่เก็บของ อ่าก็จะมีไฟอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ฟึบๆประมาณนี้ก็เปิดทิ้งไว้ได้ไม่ได้กินไฟอะไรมากมายนักนะครับ ก็มี ไฟบ้านสองร้อยยี่สิบฝั่งนี้ฝั่งโน้นคันนี้ลูกค้าต้องการแบบ ต้องการทุกอย่างนะครับนี่ ว่าไปนี่มีไฟข้างรถด้วยลงจากรถมาปุ๊บเปิดปั๊บน่ะหยิบของข้างบนมืดมองไม่เห็นปุ๊บมันนะ โอ้โหอะไรมันจะ ขนาดนี้เวลาเก็บก็ ก็เก็บได้เลยนะครับเก็บได้เลยเราปิดไฟก่อนก็ได้นะครับปิดไฟก่อนก็ได้ เฮียให้เกิดมาเตี้ย อ่านี่นะครับ นี่ก็ปิดได้เลยปุ๊บ ชวับ ชวับ ชวับอ่าไฟเราก็ปิดได้ปุ๊บปุ๊บอ่าปิดทั้งนอกและใน นะครับปิดได้เรามาดูได้ไฟตอนนี้ ใช้อยู่ สี่แอมป์นะครับก็มีอะไรบ้างอาจจะมีตรงนี้ข้างๆเราก็จะปิดไปก็ได้นะครับก็ประมาณนี้ ไม่ชอบให้มันสว่างมากนะก็ปิดไปนะครับเหลือแต่ท้ายรถรู้สึกอยากได้บรรยากาศ ก็ warm ไว้เอา นะครับ warm เอาตามต้องการ อ่าประมาณนี้ ก็นั่งชิวๆนะเนี้ย ได้ feel ไหมได้ feel แสงมันสวยแสงมันสวยมันได้ feel เนี่ยตะแกรงได้ feel งานเรานะครับเป็นงานประกอบ เป็นงานอารมณ์จิ๊กซอว์นะครับ รู้สึกว่า อยากได้ตะแกรงข้างล่างด้วยเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นตะแกรงให้หมดเลยก็ได้นะครับแต่นี้ได้ให้มันรู้สึกแบบไม่ได้แบบโอ้โหตะแกรงทั้งทั้งหมดเลยนะก็ให้มันออกมาประมาณนี้ดีกว่านะครับ อ่านี่ปิดซ่อนแอร์ปิดซ่อนแอร์ ไม่พอนะครับเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับหรือต้องช่วยเหลือรถคันอื่นต้องใช้ถังดับเพลิงปลดฟึบ ยกออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ดึงใช้งานได้พอจะมาเก็บก็ เก็บฟึบนะ ฟึบเลยลูกเออฟึบปั๊บมาอ่าอย่างนี้นะ ง่ายสะดวก Tactical ตามชื่อเลยเราจะเน้นคล่องแคล่วว่องไวสะดวกใช้งานง่าย นะครับไม่ยุ่งยากนะครับอย่างเงี้ยอ่าเนี่ย เวลาเช้ามาปุ๊บเนี่ยดึงมาแค่นี้ก็ได้ ดึงแค่นี้ก็ได้เปิดสวิตช์ปั๊บปั๊บชงกาแฟทอดไข่ซะหน่อยจิบแก๊สกระป๋องมาบิดใส่ง่ายๆปุ๊บแหมล้างไม้ล้างมือล้างแปรงฟันซะหน่อยอ่ะเอื้อมเอื้อมเหนื่อยแหมรางเรายาวเกือบสองเมตร รางมีหลายเกรดสแตนเลสก็มีนะครับ อ่ะนี่ไง ปุ๊บปั๊บเช้ามาแม่ แช่ของกินเครื่องดื่มอะไรไว้ก็สะดวกสบายนะครับ นะประมาณนี้เลยมีปุ่มมีอะไรหมด เปิดไฟซะหน่อยกลางคืนอยากทำอะไรกินนะเอ๊ะไม่สว่างเลยตรงนี้ทำกับข้าวไม่มองไม่เห็นเว้ยอ่ะ มัน work เดี๋ยวยังนี่ยังไม่ได้รีวิวเต็มนะ awning เนี่ย กลางอ่ะ สองเจ็ดศูนย์เนี่ยไฟแม่งอยู่บนหัวหมดเลย ไฟอยู่บนหัวหมดเลยเห็นหมดเลย สว่างกลางคืนบอกเลยว่า แคมป์ที่ไหนใครเห็นนี่แบบเดินมาแบบโอ้โหนึกว่าร้านขายไฟ <laughs> บอกเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ มีเบรกกงเบรกเกอร์อะไรให้นะครับปกติเลย สนใจงานสไตล์นี้นะครับ สองสี่เก้าเก้า Tactical นะครับ โทรเน้นโทรเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่โดนมิจฉาชีพนะครับ เราอยู่รังสิตนะครับ ดูติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก แปด หก หก ศูนย์ ศูนย์ สอง ครับ สวัสดีครับ